โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel <laughs> Araya Psk
วันนี้
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
แค่บุบ
เอ้ย ไม่ใช่
เคบับ
เอ้ย ไม่ใช่
เคบับ
เอ้ย ถูกแล้ว นี่ อยู่ตรงที่ตลาดสตาร์ แล้วก็ อ่ะ ร้านอะไรนะ JPP อ่ะ เคบับ
อ่ะแกะ
แกะ เราไปฝั่งนู้นไหม ตรงไหนดี ตรงไหนดี
จะกินแล้วนะ
จะกินตรงนี้นะ
ใช่ ไม่ไหวแล้วท้องร้อง
อ้าว โอเค ตรงนู้น เป็นไงบ้าง
อืม ก็ดี อ้ำ
ไก่กรอบมากค่ะ
ไม่อันนั้นมันขนมปัง
อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่
อะไร
ถูกแล้ว แนะนำหน่อย
เอาอ่ะ แล้วยังว่าอยากกัดฟอยล์เข้าไป
<laughs> ไอ้ว่า
ได้ลองชิมเบเกอรี่อบใหม่สดทุกวัน
รอยแตกของมัน
ในราคาพิเศษ
โอเค วันนี้จบการรีวิวแค่นี้ 1 นาที 52 วินาที <laughs> น้อยไปปะเนี่ย อวยหน่อย อวยอวยอวย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
<laughs> คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์
ไปเลยศูนย์คอมเมนต์
โอเค บ๊ายบาย